โอเซนนะ โอเซนนะ
โอเซนเรียนตม
ขาดใครไว้อีกคนหนึ่งอะ ไม่ก็มันมี11ดิ อีกคนหนึ่งใครวะ
ใช่มี่กับวินเทอร์
ไอเซนมึงไปทำอะไรฝั่งนู้นอะมึงไปอยู่บ้านนู้นใช่ไหม
ไม่ใช่ก็มือเป็นไรเนี่ย
อะไรนะ
มือมา ไปข้าวนะ
โคตรนานอะ บ้านเราครบ
เป็นเท่าไหร่นะตอนนี้มีเท่าไหร่
ตรงนี้ยืน22คนครับ
อือหือ ตอนหลักเรามีเท่าไหร่ไม่นับพวกเวทอะ ห้าคนตัดไปห้าคนสี่คน ตัดพวกเวทไปสามคนตรงนี้ก็จะเหลือ19ใช่ไหม
ตัดมีดด้วยครับเหลือ 18
อ่ะ 18เรามา18คนเองอะตอนเรามีเท่าไหร่ ไม่นับเนี่ยมีพวกเนี่ยห้าคนเนี่ยตัดห้าสล็อตหลักไปเลยไอ้ห้าสล็อตที่มา
ของผมมี11ฝั่งผมอะ
22ฝั่งละ11อะตอนเนี้ยฝั่งละ11
ที่จะ10 10เอ้ย24ครับสล็อตหลักทั้งหมด
เราไม่มีหกคนเลยเหรอเราขายสล็อตหายหกคนเลยเหรอ
ครับที่ไม่อยู่ตรงนี้ครับโอเซนมาเพิ่มแล้วครับ
อืม
ขาดแค่ห้าครับ
ขาดห้าใครบ้างนะ อีจีหนึ่ง
EG หนึ่งครับเบฟสองครับที่ลาไว้จะมี
เว็บสอง เลนมาแล้ว
ละไอที่ลาแอดดอปล่าสุดครับมีลักกี้กับ ซีครับ คนที่ลาไว้ที่เหลือมาแล้วครับ
ไปไหนลาไปไหนกัน
ตุนลาไปส่งแม่ครับ
ไม่ใช่เออะไรล่าสุดเนี่ย
ลักกี้เน็ตครับเน็ต
อ่า
เล่นไม่ได้ครับกับซี
เอคนหนึ่ง
เหมือนกันครับเน็ตเล่นไม่ได้เหมือนกันครับ
จะไปแข่งกับใครเขาเนี่ยมีสล็อตแค่นี้ พี่ว่า ไม่น่า work นะ วันนี้เรายังไม่พร้อมเลยอะก่อนแข่งอะ พรุ่งนี้เราจะพร้อมได้ไงอะเรายังไม่รู้จุดยังไม่รู้อะไรกันเลยอะเมื่อกี้มึงไปแข่งจะชนะเขาเหรอ เด็กใหม่มาครบปะ
ใหม่มาครบครับขาดแค่เบฟครับ มีแล้วก็ซีที่ลาครับเด็กใหม่
ว่าเราพร้อมจริงเหรอแข่งอะ
เลข
พร้อมไหมคิดว่า ทำไมไม่มาทำกิริยาแบบนี้ตอนสักช่วง2 วันที่แล้วว่าจะได้เอาออก ไม่ลาแบบนี้สัก2 วันที่แล้วจะได้เอาออกให้หมด เมื่อวานพี่ก็พูดชัดปะว่าเจอกัน2 ทุ่มวันนี้
ใช่พี่บอกว่าให้เข้าเร็วจะได้คัดคนเล่น
มอน
ถามพี่พีทพี่พีทเช็คชื่อพี่ไม่ได้เช็ค
ขาดใครบ้างมันพี่
ขาด EG กับเบฟครับ
อีจีเอ็มได้ลาปะ
ขาดคือขาดไม่ได้ลาใช่ปะ
ใช่ขาดคือไม่ลาเลย
แล้วที่ลานี่คือลาไปไหนกันบ้างนะขออีกทีที่คนลามีเอาแบบที่ตอนนี้ที่ขาดไปอะที่ไม่นับตรงเนี้ยไม่ต้องนับล่าสุดอะที่ขาดไปเนี่ยที่ลาเนี่ย ลาเก้าคนเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับลาแค่สองคนครับ
อ้าวแล้วที่เหลือ
ที่เหลือจะเป็นสล็อตสำรองครับ
อ้าว
กับสล็อตหลักจะมี ที่ขาดมีแค่สองคนครับ แต่วินเทอร์มาอยู่ครับตอนแรกไม่รู้หายไปไหนครับตอนนี้
ไปซ้อมเอาไปซ้อม
ไปซ้อมเอาไปซ้อมเวลาเนี้ยดูดีๆดิ
อืม ใครซ้อมบ้างนะ
วินเทอร์ครับ
วันนี้พวกผมไม่มีครับพี่
ขอบคุณครับ
วันนี้แคนพวกผม
มา
ไอวินเทอร์
แคน
แล้ววินเทอ
มาแล้ว
พวกผมแคนซ้อมไปแล้ว
ร์มาแล้วอ่ะ
ซ้อมตอนนี้ไปก็คนมันก็มีแค่เนี้ยตามคนได้ปะเนี่ยวินเทอร์ก็อยู่เนี่ย ไม่เห็นไปซ้อมเลย
ผมเข้ามาเช็คชื่อก่อนครับพี่เพื่อนบอกให้เข้ามา
เอ้ยอ๋อเราโดนแบนด้วยนี่หว่าโดนแบนไปสองไอ้เหี้ยลืมใช่ปะ
ใช่ครับ
เอ้ยฮัลโหลบ้านเราคือครบ
เอ้ยมึงตามใน ticket หน่อยให้เราเขาลงหัวมันหน่อยดิมันยังถึงเรื่องถึงไหนแล้วอะชั่วโมงนึงแล้วอะ ใครเขาตอบ
ว่า
ticket ผ่านใครมานะ
พี่มอนตามคนในบ้านพี่ไอ้คนที่ขาด
น่าจะของ
ไม่ได้ลาตามเลย
ของไอ
โอ้
ของเพื่อนในการ์ดมันพี่เพื่อนในการ์ดมันไปแย้งให้
ก็แล้วกับเราหายไปสามโดยที่แบบ
คนมัดเลย
โดนแบนไปสองก็แบบที่อะไรวะชีวิตแม่งกูบอก
ไอ้คนที่ขาดที่ไม่ได้ลา
ไว้ให้เกมตาม
แล้วว่าเรานับรับหนักเกินด้วยช่วงเนี้ย
พี่ตามด้วยนะ
ใครตามได้ก็ตามอย่าโยนให้กันมันสุดท้ายบ้านเดียวกันไหม ใครตามได้ก็ตาม
ตามยากไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ตามแล้วไม่รับ
ใครนะตามใครตามใคร
ตามยากจัดเลย พวกไอจีอะไรครับ
จริงนี่หลายรอบไม่เหรอบอกเขา
อีจีอะไรเยอะมากพี่
มันเหมือนไม่อยากเล่น
มันตามแล้วใช่ปะ
โทรแล้วติดสาย
อืม
ติดสายด้วย ไว้ก่อนเลยแบบนี้ไว้ก่อนเลย
อืมเอาไงดีเราหืม
โอ้พี่แจ็คพี่ผมว่าเอาออกเถอะพี่ EG ผมไม่น่าพร้อมเล่นนะพี่
ลาขาดสองไอ้มี่บ้านกูอะ
อืม
ที่เน็ตมีปัญหาแล้วส่งมาสองคนอะ
ตอนที่แล้วก็ลาไปต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์พอกลับมาก็กลับมาเล่นแค่วันเดียวและอีกวันหนึ่งก็ขาดอีก
คนหนึ่งโดนตัดสัญญาณเลยอีกคนหนึ่งเข้าเซิร์ฟมาแล้วก็หลุดรัวๆมัน ping อะ
วันนี้ก็ขาดอีกไม่ได้ลา ไปแล้วแต่ก็ตัวเองก็ไม่มา
อืม
แล้ววันพรุ่งนี้มันจะเล่นได้ปะถ้าแข่งอ่ะเน็ตมันเป็นอย่างเงี้ย
นั่นนี่มันพูดยากมันอยู่แต่ละพื้นที่ของอันเนี้ยเหมือนที่ผมโดนไงตอนน้ำท่วมอะไรเงี้ย มันบอกยากอะดิเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องอุบิเหตุอะ
เรื่องนี้มันเป็นอุบิเหตุเว้ยมันเออใช่มันไม่มีใครแบบอยากให้เกิดหรอก
ใช่
แต่แบบเรื่องลานู่นลาเนี่ยแบบ บางทีมัน
อืม กูเซ็งตั้งแต่เราแบบ โดนแบนก่อนแข่งอีกแล้วกูยังเซ็งอะ ก่อนแข่งอีกแล้ว
ใช่พี่ใช่
<laughs> อีกแล้วอ่ะ
แล้วที่เขาตัดสินมันเป็นเรื่องเก่าอ่ะ
คือ คือแบบแม่ง เอ้ยเรียก ticket ของเออเรียกคนชื่อเคอะที่พี่คุยกับพี่เขาชื่อเคอะเคกับบัดดี้อะ
ไอพีทิเกตให้พี่จัน
ไม่ไหววะแต่เนี้ยพี่ว่าแม่งไม่ใช่อ่ะ
น้องมาทักมาหาผมตลอดเลยไอ้กัดอะ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
พี่ชายครับพี่
ใครครับ
พอดีคนในแก๊ง21พี่ชายเขามานัดผมชิงแดนด้วยอะครับมันใกล้ถึงเวลาแล้วครับพี่
อืม
เบฟ
ไอเบฟไอเบฟ
น่าจะแข่งนะครับเพราะคนไม่พอปะเนี่ย
ไอเบฟ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
แข่ง ครับครับ แบบโดนแบนทั้งที่แบบบอกว่าเคยโปรมาก็เลยแบนเพราะว่าเคยมีประวัติโปร
อืม
แล้วเขาจะปลดทำไมตั้งแต่แรกผมก็ไม่เข้าใจ
22ขาด8เลยนะถ้างั้นนะใช่ไหมหรือว่าถ้าขาด7แล้ววินเทอร์มาแล้ว
เอ้ยไอซันรู้จักไอเบฟไหมมึงตามหน่อยได้ไหมกูไม่รู้จักมันคือใครวะ ไอเบฟอะไอเบฟอะ
เดี๋ยวไปเอาคนที่ไม่มาออกเลย
ได้ครับ
แล้วก็เรื่องแข่งก็ กูไม่รู้ว่ะ มึงอยากแข่งอยู่ปะล่ะ
พี่พี่แจงครับตอนนี้สล็อตเราถ้ารวมสำรองด้วยนะครับถ้ายังไม่เอาคนออกมีแค่31ครับ
ไม่ใช่ไงตอนเนี้ย ที่หายไปเนี่ยตอนนี้หายไปเท่าไหร่รวมสำรองเนี่ยรวมทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้มีเท่าไหร่
หายไป
ตอนนี้มีเท่าไหร่นับดิ
ตอน 24ครับ หาย7
24เนี่ย7คนนี้มีใครบ้าง
มี พี่ออนครับพี่เฟิร์กพี่จุกมี อ่า เบฟครับ EG มีลักกี้แล้วก็ซีครับ
อืม ออนจุกเฟิร์กไม่นับก็เหลือสี่อ่ะสี่คนนี้ใครนะ
มีเบฟมี EG มีซีแล้วก็ลัคกี้ครับ
ลักกี้มาอยู่ถึงแอร์ดรอปแล้วก็เพิ่งไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับเน็ตเพิ่งมีปัญหาเมื่อกี้เลยครับ
ซีก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เหลือแค่จีกับเบบ
ใช่ครับ
ก็สองคนนี้ออก
ได้ครับ
ก็ ก็เท่ากับเราเหลือ29สล็อตหลักจริงๆเราตัดออกไปหกดิ29ตัดออกไปหกเหลือ23ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้คนเราหายไปเยอะมากเลยเนี่ย เยอะแบบหายไปเยอะจัดเลยเนี่ย โดนแบนที่หายทั้งแผงเลยสัตว์หายเจ็ดเลยอ่ะ ไออ้อนไงจุกนี่มันเต็มใจเล่นให้กูไหมวะเนี่ย เมื่อกับเรามี23 23รวมหกคนนี้ ถามดิไอเนี่ยที่เหลือที่ไม่มาเนี่ย ไอเวท ถามพวกไอออนพวกไอจุกอะพวกนี้มาไหม
ได้ครับพี่ได้ครับ
ก็จะเป็น25นะผิด25แล้วก็นับพวกเวทเข้าไปสามคน28 28 28ต่อ30ไหวปะ
ผมว่าได้ครับ
ถ้าเต็ม ถ้าเต็ม28ผมว่าไหวอยู่อะพี่
อันนี้คือเราจะไม่ได้คัดใครออกนะ ก็คือคัดออกไปแล้ว EG กับ C C เพิ่งลากับลักกี้เหรอหรือว่าไงนะ
ซีซี
EG กับเบฟดิ
อ่า
EG กับเบฟดิใช่ปะ EG กับเบฟที่ออกอะ EG กับเบฟ
ใช่ครับ
EG กับเบฟสองคน โอเค28 28 28ครบไหมมึงว่า
พี่จางครับไม่ถ้าเกิดว่าพี่เฟิร์กมาด้วยก็จะเป็น29ครับเพราะน่าจะไหวกว่าเดิม
28พี่นับแล้ว ก็คือตอนแรกมี29ไง ก็ตอนแรกมี31ใช่ไหมตัดออกไปสองเหลือ29ทีนี้เฟิร์กจุกออนสามคนเวท สุพัฒน์แฟงหก เนี่ย ครบไหม เรามี23ใช่ไหมสล็อตอะ
ใช่ครับ
เออก็ได้ครบ29พอดี
อาจจะหายอีกสองนะพี่เพราะว่าเรื่องเน็ต
เน็ตเป็นแล้ววะช่วงเนี้ย
ไม่แน่ใจผมไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะหายนะ
อืม
สองคนนั้นบอกมานะพี่
สองทุ่มนะพรุ่งนี้มาสักทุ่มครึ่งอะมาสักทุ่มครึ่งบอกมัน
ได้พี่
โอเค ก็อันเนี้ย confirm แล้วเนี่ยห้าคนนี้ก็ confirm แล้วเหลือเฟิร์กที่ confirm ไม่ได้ ถามเฟิร์กเอาไงอยากแข่งไหม แล้วก็ถามคนที่เหลือที่ไม่มา ว่า มาช่วยแก๊งบ้างได้ไหม ทำอะไรเพื่อแก๊งบ้างได้ไหม เวลาสนุกก็สนุกเหมือนกันแต่พอเวลาซ้อมกับซ้อมแค่บางกลุ่มแล้วจะอยู่แก๊งเดียวกันไปทำไมอะ เอาผลประโยชน์เข้ามาให้แก๊งบ้างได้ไหม คิดแบบไม่ต้องเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองบ้างได้ไหม ช่วยแก๊งบ้าง ทำอะไรเพื่อแก๊งหน่อย
แจ็คกี้ 9Z แจ็คกี้ 9Z แจ็คกี้ 9Z
เขาตอบไหมทิเก็ต ถามเนี่ยเอาคำถามพวกเนี้ยไปถามพวกคนที่ไม่มาลองไปถามดู